สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 670 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ฮ่าในที่สุดก็หนีออกมาได้ นี่มันคือทะเลสาบเฉียงหยวนแล้วเหตุใดมันถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะแล้วทำไมถึงได้มีที่พักอยู่ในนี้อีกด้วย โปรดช่วยข้าดูว่าทะเลสาบเฉียงหยวนที่เป็นโชคอมตะนี้มีรายการในนี้หรือเปล่า เจ้าหมอนี่ต้องการค้นหาโชคอมตะมากมายถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าลวดลายลักฟ้าไร้เจ้าของในปานสัมผัสของข้าสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ในนี้ เปลวเพลิงนี้กำลังเรียกหาลวดลายลักฟ้าไร้เจ้าของของข้าอยู่อย่างนั้นเหรอ นี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งเปลวเพลิงอมตะหลอมละลายเต๋ามันถูกขัดเกลาโดยธรรมชาติเมื่อข้ากำลังขัดเกลาแก่นกำเนิดพลังหลักท้าทายสวรรค์เมื่อใดที่เจ้าทำเพลิงสมบูรณ์ได้เจ้าจะสามารถหลอมละลายเต๋าที่ยิ่งใหญ่และเผาอมตะให้เป็นจุณได้ หากว่าเจ้าเป็นผู้ที่ถูกลิขิตเอาไว้เจ้าจะสามารถฝึกฝนผนึกวิญญาณปฐมภูมิและขัดเกลามันได้กระทั่งทำให้ชื่อของมันแพร่กระจายไปทั่วทั้งเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าแต่อย่างไรก็ตามจงจำไว้ว่าหากเจ้าใช้ผนึกนี้ก่อนที่จะถึงบรรลุสู่จักรพรรดิเก้าสวรรค์จงแน่ใจว่าเผ่าวิญญาณอมตะจะไม่สังเกตเห็นหาไม่แล้วเจ้าจะตกอยู่ในอันตรายอย่างร้ายแรง เปลวเพลิงนี้มันเรียกหาลวดลายลักฟ้าไร้เจ้าของของข้าซึ่งข้าได้มาจากเทพเจ้าสงครามภาพวาดโบราณหนังสัตว์ก็สนใจในลวดลายลักฟ้าไร้เจ้าของเช่นกันนี่ก็หมายความว่าเป็นเพราะชีวิตก่อนของข้าอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสหลูเตาข้าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะข้าเองไม่รู้ ให้ตายเถอะราชันอมตะทั้งสองถูกครอบครองเจตจำนงอมตะไปแล้วดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นผู้พิทักษ์พระราชวังนี้ไปแล้ว นี่เจ้าคือผู้ที่ถูกลิขิตที่ชายชรากล่าวถึงอย่างนั้นเหรอ หาผู้ที่ถูกลิขิตเหรอ ท่านเองก็รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันเหรอข้าขอถามผู้อาวุโสได้หรือไม่ว่าผู้ที่ทิ้งเปลวเพลิงอมตะนี้ไว้คือใครกัน หาอะไรกันข้าดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมถึงเรียกข้าว่าผู้อาวุโสกันล่ะเรียกข้าว่าเหมิงเหยาเข้าใจไหมทีหลังนะ ได้ถ้าอย่างนั้นข้าจะเรียกว่าเมืองเหยา ช่างมันเถอะมาคุยเรื่องสำคัญกันจะดีกว่าให้ข้ายืมกระบี่ของเจ้าแล้วข้าจะบอกเจ้าว่าชายชราคนนั้นคือใครแต่ไม่ต้องกังวลไปนะข้าแค่ยืมกระบี่เจ้าข้าจะไม่ทำอันตรายเจ้าอย่างแน่นอน ต้องการที่จะยืมกระบี่ทลายสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ได้โกหกเจ้าหรอก บัญญัติโบราณต้องห้ามใส่ตะปูที่น่ารำคาญเข้ามาในตัวข้า ข้าไม่สามารถกำจัดตะปูเหล่านี้ได้ด้วยตนเอง ดังนั้นข้าจึงต้องการยืมกระบี่ของเจ้านะ แน่นอนอยู่แล้ว พวกเราต้องให้ท่านยืมกระบี่อยู่แล้ว พวกเราจะทำทุกอย่างที่ท่านต้องการนับภาษาอะไรกับการให้ยืมกระบี่แค่นี้ล่ะ ฮ่าฮ่าจริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ควรหุบปากได้แล้วละ ถ้าหากเจ้าส่งเสียงดังอีกแล้วก็ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งซะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เจ้ายังกังวลอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ ถ้าเช่นนั้นข้าจะกล่าวคำสาบานต่อสวรรค์ก็ได้นะ ไม่จำเป็น เมิ่งเหยาเจ้าเป็นถึงจักรพรรดิข้าวสวรรค์คำพูดของเจ้าย่อมมีน้ำหนักอย่างแน่นอน ข้าไว้ใจเจ้า ช่างเป็นผลงานที่โดดเด่นอะไรเช่นนี้ ข้าค่อนข้างสงสัยเลยว่าเจ้าไปเอามันมาจากที่ใดกัน แม้แต่ข้าก็ยังริษยาเล็กน้อยเลย ชายชราคนนั้นเป็นหนึ่งใน10ผู้นำอมตะ แต่เขาไม่ยอมให้ข้าบอกเจ้าว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นใคร แต่อย่างไรก็ตามเจ้าอาจจะสร้างรากฐานเต๋าของเจ้าขึ้นมาใหม่ได้ ถ้าหากเจ้าใช้เปลวเพลิงอมตะล้อมละลายเต๋าขัดเกลาทรัพยากรโชคอมตะทั้งหมดที่อยู่ในที่แห่งนี้ เดิมทีข้าวางแผนที่จะค้นหาวิธีสร้างรากฐานเต๋าของข้าขึ้นมาใหม่หลังจากที่ทำให้องค์หญิงเหมียวเหมียวและเจียงปีหลานฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง แต่ข้าไม่คิดเลยว่าโอกาสที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้ จะมาปรากฏต่อหน้าข้าได้เร็วถึงขนาดนี้ ให้ตายเถอะเจ้าหมอนี่มีกายเนื้อแห่งความโชคดีหรือไง เจ้ามีโอกาสที่จะสร้างรากฐานเต๋าขึ้นมาใหม่ทั้งที่เพิ่งจะถูกทำลายรากฐานเต๋าไปเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าผู้อาวุโสผู้ใดใน10อมตะ แต่ข้าเชื่อว่าเขาช่วยข้าเพราะชีวิตก่อนหน้านี้ของข้า ข้าจะไม่มีวันลืมความกรุณาของเขา ให้ตายเถอะจักรพรรดิหลูเตานั้นช่างโหดเยี่ยมยิ่งนักมีสมุนไพรโชคอมตะมากมายในสถานที่แห่งนี้แต่นางให้กับฉินหนานไปทั้งหมดทำไมนางไม่ให้ข้าสักหนึ่งหรือสองต้นกันล่ะแต่ถึงแม้ว่าข้าจะไม่สามารถดูดซับลมปราณของทะเลสาบเฉียนหยวนได้แต่ข้าสามารถดูดซับทะเลสาบสุดยอดหยกวิจิตรได้นี่แม่นางหลูเตาผู้นั้นไม่ได้บอกว่าไม่ให้ข้าดูดซับมันนี่ นอกจากนี้อาจจะมีสมบัติอื่นที่อยู่นอกทะเลสาบเฉียงหยวนก็ได้ข้าไปหาดูจะดีกว่ามาอยู่ที่นี่โดยไม่ได้อะไรเลย3 วันต่อมา สวรรค์เป็นที่หนึ่งพิภพเป็นรองผู้ปกครองของอาณาจักรครอบครองทุกสิ่ง เป็นไปตามที่คาดสิ่งที่1 ใน 10ผู้นำอมตะทิ้งเอาไว้ช่างน่าทึ่งยิ่งนัก ไม่แปลกใจเลยที่ราชาปีศาจปาเหยาอิจฉาทรัพยากรธรรมชาติทั้งเจ็ดเหล่านี้และพลังอมตะบริสุทธิ์ณทะเลสาบเฉียงหยวนมีอยู่มากเกินกว่าที่ข้าจินตนาการได้อีก แต่ก่อนอื่นเลยข้าควรจะขัดเกลาทรัพยากรธรรมชาติซะก่อน ช่างน่าประหลาดใจหลังจากที่เปลวเพลิงอมตะล้อมละลายเต๋ารวมเข้ากับพลังอมตะแล้วมันรับรู้ว่ารากฐานเตาของข้าถูกทำลายไปแล้วดังนั้นมันจึงเต็มใจจะเปลี่ยนแปลงพลังอมตะและเจตจำนง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าต้องขอโอกาสที่หายากนี้เอาไว้ เพื่อรากฐานเตาของข้า ในขณะเดียวกันณสถานที่ลึกลับนอกกฎภายในสถานที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ ท่านผู้เฒ่าทำไมถึงดื้อนักล่ะ ข้าสามารถบอกได้ว่าชินหนานผู้นี้ถูกลิขิตมาให้มีสตรีมากมาย ทำไมท่านต้องยืนยันให้ข้าเป็นหนึ่งในนั้นด้วย โอ้เมืองเหยาบนเส้นทางพลังวรยุทธ์มันไม่มีที่สิ้นสุด สักวันหนึ่งเจ้าก็ต้องแต่งงานอยู่ดี ด้วยพรสวรรค์ของเจ้าที่ยอดเยี่ยมถึงขนาดนี้ ทำไมเจ้าถึงไม่เลือกคู่ครองที่เหมาะสมอย่างเช่นฉินหนานล่ะ นั่นไม่ใช่เรื่องจำเป็นสักหน่อย ข้าไม่ได้ต้องการบุรุษที่อยู่เคียงข้างข้าสักหน่อย